ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้คณะนี้เด้อค่ะญาติธรรมสายบุญปู่แสงมณีเพิ่นจะมาถวายต้นเงินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อบุญเพิ่นจะบ่ได้มา เพิ่นจะมาถวายต้นเงิน เฮามาโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้ปู่ก็เริ่มงานอีกขั้นตอนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องไถเกตเด้อค่ะรถดินเพิ่นมาถม ปรับพื้นดินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปรับพื้นให้มันเสมอกันให้มันยางง่ายเนาะค่ะพี่น้อง รถละ650บาทเพิ่นไถเกตให้พร้อมลงหินเด้อค่ะพี่น้อง ท่านใดสนใจอยากร่วมบุญก็ขอเรียนเชิญเด้อ20 บาท30 บาท105 บาท10 บาทก็เป็นบุญทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนผู้ใดอยากเหมาเป็นขั้นรถกับรถละ650 บาท ไถเกตกบให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะไถเกตให้พร้อมเด้อค่ะ เพิ่นไถเกตให้พร้อม งานบุญของวัดป่าโพแสงธรรมเริ่มแล้วเด้อค่ะพี่ ญาติธรรมสายบุญปู่ ก็เริ่มทยอยมากราบปู่มาถวายต้นเงินกันแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งานบุญเริ่มแล้วค่ะ
แขนใหญ่ โควิดบ่ได้สิแตกเลย นะ สุดท้ายย่านบ่ได้อยู่เด้อ
เป็นหยังดอกค่ะ
โควิดบ่ได้สิแตกแล้ว
เขียนบ่ได้น้อยเด้อค่ะ ใส่ที่เขียน
ปึ๊บ มันแม่นบ่เบิ่งกันเบิ่งตัวใหม่ เอาพิเศษซะ เอาทองคำด้วยว้ายสิไปแขนหน่อยนะเอาไปมัดกันเองซะนะ เอาอยู่บอกคันเอาสิให้ผู้ละเส้น มันบ่เอาก็แล้วไปพัน ถ้าไม่เอาก็แล้วไปผ่าน
เห็นอยู่ซุมื้อได้ค่ะ
ผ่านเนี่ย
อ่าน
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วแล้วมาเลยมาเลยมานี่มานี่
เอาแบบมือเดียวนะ สองมือ
สองมือค่ะ
ไปยุ่งอะไร
สี่ตัวมาก
ถ้าไม่เอาผ่าน ถ้าไม่เอาคือผ่าน
ไม่ใช่มันก็เกา พี่แขกนั่งลง นั่งหัวป้า นั่งสวยๆนั่งสวยๆ ว่าสู้ เหลือปูปะ
บุกล้า บุกล้า อย่ามาถามมาอยู่บุกล้าอยู่
เอาใส่เพิ่ม
ให้ตั้งแต่มันบอกที่แรก
ญาติธรรมนำต้นเงินมาถวายปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แต่เล็กน้อย ถามยาก
มือบุญเพิ่นสิบ่ได้มา โมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะ
เมื่อไรแม่จะพาไปวัดเราเนี่ยมา
เรียงใบ
ก็เรียงก็เขียนจำนวนเลย
เขียนจำนวนใช่ไหม
เขียน
ตัวนี้เขียนจำนวนตัวนี้ยังไม่ได้
ที่ว่าผ้าป่า นะผ้าป่าเท่าไหร่
ยอดผ้าป่าตัวนี้นะมาจากเกาหลีนะ
อืม
3,000
83,900
ไอ้ตัวนี้ยอดของเราตั้งหากที่เราตั้งหาก
ทยอย มาทำบุญกับปู่เราเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ส่วนที่เหลือน่ะเขาจะโอนมาเข้าบัญชีอาจารย์เลยเด้อ
อืม อยู่นี่เท่าไหร่ก็บอกเลย
เออตรงนี้น่ะมันกำลังเขียน 3,900
ญาติธรรมสายบุญก็เริ่มทยอย
อันนี้สม
มาทำบุญกับปู่เราเด้อค่ะ โมทนานำกันเด้อค่ะ
ยังไม่ได้นับเลย ตัวนี้ยังไม่ได้นับ เพราะว่าสมทบมาเรื่อยๆไงตัวนี้
เอาซ่องบ่ค่ะ
พี่แฝดนั่งเฉย
บอกอยู่ทางพี่ค่ะ เดี๋ยวเอา
อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่อง นี่อยู่ในกล่อง ที่อยู่ทางใต้ มันขับอยู่
แบงค์ร้อยนี่มาเป็น
เขียนเป็นหนังกล้องเลย
นะคะ
ก็
เอาว่าละนาค่ะ
คือเอาออกจาก ไม่ได้หลงตรงนี้นะเป็นหลงตรงที่ทางเข้าน่ะนะ
ก็นั่นแหละ มีกี่คนกี่คนจะมาที่นี่นั่น
ไอ้ทางมาน่ะ มันไม่หลงหรอกไอ้ตัวที่ทางเข้าน่ะ บ้านลุงน่ะนะ
ก็นั่นแหละถ้ามันต้องทำใจ
ก็เลยบอกว่าบทท่านฮอกเมื่อสายก็ได้เรื่องเงินน่ะ ไม่มีปัญหาได้
เพราะว่ามันจะเป็นยังไงเขามาจากปากใต้มา3-4เทื่อแล้วก็ยังหลงคือเก่า มาจากกรุงเทพคือกัน ที่ว่าหยังคนบ้านมงคำนี่ก็มาตลอด สกลนครนี่นครพนมก็มาตลอดแต่ว่าหลง หลวงตาเข้าทางไหนหลงแล้วเพิ่นว่า
พอไหม
แต่ว่าอ้าวหลงแล้วบ่ว่าซั่นไม่ยากหรอก
20บอกเอามาใส่
เดี๋ยวจะบอกทางน่ะ ก็โทรมาเนาะ
ได้แล้วมั้งมันเขียนได้แล้วมั้ง ได้แล้วได้แล้ว ใส่มา ทีนี้นับเหรียญก่อนแล้วค่อยนับแบงค์
ไม่นับแบงค์ไปเลย
มันจะได้รวมกันมันนับเหรียญเนี่ยมันจะได้รู้เพราะเหรียญมันช้ากว่าแบงค์
อาจจะนับช่วย
ขึ้นมา
มาได้ เป็นทาง
100นึงเอาเข้าไปตั้งไว้100กองไว้กองไว้ตรงนี้ นั่นแหละมันจะได้รู้
สายบุญปู่ก็กำลังเริ่มทยอยมาทำบุญกับปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
120
อันนี้ว่าเขียนมันบ้างค่ะ อันนี้ว่าเขียน
อันนี้พันหนึ่ง
เขียนที่เก่าเนี่ย ตัวนั้นมาถวาย ตัวนี้ ไว้พอนั้นนะมาตัวนั้นเขียนแล้วก็วางไว้เลย
ตัวนี้500เลย
975 บาทโอ้คันมาตอนนั้นหา775แน่นอนเลย
รอบนี้นะคะ
รอบนี้เนี่ยเลขรถนั่น2-3 แสน
แต่ว่าเห็นรถแค่นั้นเนาะอันไหนแล้ว18อ่ะเนาะ ไม่รอบ
อันไหน
ท่านใด
อันนี้วันที่10 4เคนั่นก็บ่เอา เจ้าของก็เอาไปแจกอยู่นี่ วันที่10ก็คักตัวน่ะ
อ๋อ
แต่ยังบอกว่าจะลืม10เด้อจะลืม10เด้อ
7
ใช่ว่าจังใดอีกสินะ เสียว่าผู้ใดบ่ซื้อเป็นอันนั้นซั่นบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นหัวตัวเอาติ
7,000
เป็นหยังซั่น
7,600
7
800
900ครบ100จะหมดจะมีเดือน
6 7 8
ญาติธรรมสายบุญปู่ก็เริ่มทยอยมาถวายต้นเงินแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดอยากร่วมกับบุญกับปู่ก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ งานบุญปู่วันที่ 10 แต่ปู่ก็จะเริ่มดำเนินงานไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 9 10 11
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย 50 สตางค์
ต้องมีตังค์เลยนะ
50 สตางค์
ให้รวมนำ
ใช่
รวมเลยแหละ
รวมเลยกองไว้เลย
รวมทั้งหมด
การแบบเนาะนี่แหละการนี่แหละ
เป็นยังว่าไปทางนาคี บ่ได้ไปทางศรีสุโธ
ทั้งหมดจับมือ
เขาจะเขียนบอกหรอกทางไปวังนาคี เขาจะเขียนบอกเลยไปตามนั่นแหละ
อาจจะค่ะ ค่ะขอบคุณที่จับไม่น้อยได้เด้อ
เกาหลีน่ะแค่8 โมง
จำนวนทั้งหมด 9173250เอาคือครับแต่ว่าเขาอายุ51อันนี้อายุ50
สาธุ
เอาโมทนานำ
โมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะ
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อยก็ให้ได้หลายเด้อ
สาธุ
เฮ็ดหลายก็ให้ได้หลายเฮ็ดหลายๆให้ได้มากๆห้ามจนรวยอย่างเดียวห้ามเจ็บห้ามป่วยอีกซ้ำโควิดก็บ่ได้สิแตกแล้ว
สาธุ สาธุ
เอาหลับก่อนนะเนาะ กินข้าวบ่บุ
อายัด ตู้เปิดก็เอิ้นกันเนาะยัด ยัด
หลับก่อนได้ไหม เอาตั้งใจ
นั่งทับไปนี้ดิ
ยะถาปาริวหาปุราปาริปุเรนติสัพพลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ยิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยถามณีโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต นะรวยกันทั้งนั้น ตวังวันติยาโมเรสกยานังนันทิรัตโนเอวังตวังวิจโย โอหิตยาสุชยมังคะเลปราจิตปันลังเกติเตปนาวิปุคเลอภิเส เกสัมปพุนธานังอากปัตโตปโมนาติสุนัขตังสุบังคลังสุปปาทังสุโภ ทิตังสุกโนสุโมโหตจะสุเยตังธรรมจา ริโสปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิ ทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกาตวานลปันตะเต ปะทักขิเน เอาเดินทางตลอดปลอดภัยมีเงินใส่มีของสร้างด่วน การติดต่อเราติดต่อลงมือ ได้ให้หลวงตาติดต่อเอง หลวงตาได้อยู่คู่นึง
ขอโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวหลวงตาที่ถามเขา